ค่ะมื้อนี้พามาย่าง เล่นค่ะ พอดีออกมาออกกำลังกายกับลูกชายลูกสาวกับสามี ตอนแลงๆจะพากันมาออกกำลังกายจั่งซี้ก็เลยเอาบรรยากาศอยู่นี่มาให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ท่าเรือบ่อนจอดเรือสำหรับคนตกปลาค่ะ มันพากันย่างมาไกลปานนี้แล้วก็สิย่างกลับคืนไปข้างบนอีกชั่วโมงหนึ่ง พากัน ย่างออกกำลังกายมาจั่งซี้แหละจ้ะ กับบ้านเมืองเขาก็เป็นแบบนี้ล่ะหากบ่มีอากาศหนาวบ่มีหิมะ คนมาออกกำลังกาย คนมาเที่ยวค่ะ ไปจอดเรือสำหรับคนที่หาปลานะคะ จอดเรือเป็นท่าเรือนะคะ ไว้ไปตกปลา ก็จะมีคนตกปลาคนมาย่างเล่นคนมาออกกำลังกายจั่งซี้แหละจ้ะ นี่ก็มีปลาตัวน้อยๆ หากเหลียวบ่เห็นดอกค่ะ
หลังจากเบิ่งเรือแล้วแล้วเบิ่งท่าเรือแล้วแล้วก็พากันกลับย่างกลับคืนไปจ้ะย่างกลับอีกรอบหนึ่งพากันย่างเล่นไป
มนุษย์ขาด
เพราะว่าเด็กน้อยมักออกกำลังกายมักแล่นเล่นนะคะก็เลยใช้เวลากัน
ผลสุดท้ายของมื้อจ้ะขาดแล้วพ่อเป็นผู้แบก <laughs> เออ ขาดหลาย เมื่อยแล้วพ่อ
อยากกินขนมแล้วย่างเร็วๆแหน่พ่อกวนคักหลายคนน้อยเทิงแบกเทิงแล่น
สั่งขนมค่ะ สั่งขนมให้ลูกชายลูกสาว ป้าดง <laughs> ได้มาแล้วจ้ะ หิวแฮง ใช้พลังงานหลาย
Mais si, il y a aussi.
มาปิกนิก มาแคมปิ้ง มาย่างเล่นกันแหละจ้า พาลูกพาหลานออกมาเล่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ อยู่นี่ ส่วนมากคนมักออกใช้เวลาอยู่ข้างนอกมากกว่าอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่นี่มันน่ะ คันอากาศเย็นๆ กะบรรยากาศดีอะจ้ะ คนก็เลยพากันมาปิกนิกหลาย เวลาเก็บกระถินจ้า เอาไปกินกับส้มตำ กระถินริมทาง <laughs> ฝรั่งลาวเก็บกระถินมักหลาย ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปไสนั่นติดตามกันเด้อค่ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตามนำเด้อค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย